อยแล้ว สมเด็จย่าเนี่ยมี สมเด็จย่าเนี่ย มีเขาเรียกว่า รถพยาบาลพระราชทานนะหมอเคลื่อนที่ในสมเด็จย่าไปด้วยตลอด ผมรักเหมือนญาติผู้ใหญ่โอ้เดี๋ยวก็เธอเชื่อเถอะความรักอะจะทลายทุกอย่าง ที่เป็นอุปสรรคได้ เชื่อฉันนะความรักเนี่ย ทลายทุกอย่าง ที่เป็นอุปสรรคได้ ทาเกชินะคะสวัสดีนะคะ เรื่องเล็ก เธอโอ้ให้หัวใจมาเลยเหรอทาเกชิโธ love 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 เป็นงี้แน่ งานอะไรก็จะเป็นอย่างนี้แหละ งานอะไรไม่มีง่าย แต่ต้องเจอมากมายหลายเรื่องราว โอ้ยราชวิถีโอ้โหหลายละคุณหมอ ฉันน่ะเชียร์โรงพยาบาลราชวิถีมากเลยเธอหมอเพทาย ไปเยี่ยมเธอดีกว่าข้าวไปให้เธอกินเธอจะได้ไม่เหนื่อยไหมเอาไหมหมอเอาไหม ราชวิถีเนี่ยเคยไปเยี่ยม ดาราท่านหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่อ่ะ โอ้โหเข้าไปแบบหมอพยาบาลน่ารักหมอพยาบาลที่นี่น่ารักมากนะ โรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็เหนื่อยค่อนข้างเหนื่อยมากด้วยนะ เหนื่อย เพราะว่าคนไข้เนี่ยก็มาจากแบบว่าหลายพื้นฐานชีวิตเนาะหลายพื้นฐานการศึกษาแล้วก็พอมาก็มารวมกันอยู่ที่นี่เพราะว่า คือที่เนี่ยราคาค่ารักษาเนี่ยไม่แพงไงคนไข้ก็รวมกันอยู่ที่ราชวิถีแล้วฉันเห็นหมอเห็นพยาบาลฉันพูดเรื่อยเลยนะ อ๋อแฟนส่งทุกวันโอ้ยไม่เป็นไรหรอกเธอเจอก็ทักทายกันนะ แล้วฉันก็บอกเลยนะว่าที่ราชวิถีเนี่ย จริงๆใครเอาข้าวไปตั้งให้คนไข้เอาลดความเครียดเอาอาหารเอาไปทำบุญเอาอะไรต่ออะไรไปช่วยหมอพยาบาลที่นี่จะดีมากๆเลยนะพูดไปหลายรอบแล้วโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยคนไข้ก็เหนื่อยคุณหมอกับพยาบาลก็เหนื่อย แล้วก็บางที่ที่นั่งรอไม่มีแอร์มันเป็นของรัฐบาลก็งบประมาณก็จำกัดจริงๆแล้วก็ คนที่จะทำบุญอะไรอย่างเงี้ยไปทำบุญในอะไรต่ออะไรเยอะแยะที่มันเรายังไม่ไว้ใจว่าการทำบุญครั้งนี้มันจะได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่ามานี่เลยโรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ที่จะพยุงชีวิตของคนหลายคนบางทีมันก็น้อยบางทีมันก็แย่งกันใช้คนไข้มี20เครื่องมีอันเดียวก็ยังมี อ๋อเคยเจอตอนถ่ายหลงไฟโอเคใบไม้ที่ปลิดปลิวกับใบเฟิร์น ฉันเป็นคนเชียร์ตลอดเห็นไหม เชียร์แบบให้หน่วยงานที่มองเห็นหรือได้ดูคลิปเราเนี่ยได้ตระหนักถึงหมอกับพยาบาลขึ้นเงินเดือนเยอะๆหน่อยโรงพยาบาลรัฐบาลน่ะ หมอเนี่ยเขาจะได้ไม่หนีไปอยู่เอกชนหมด ใช่ไหมแล้วก็พยาบาลจะได้ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นลาออกจากพยาบาลแล้วไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนกันเยอะมาก จริงๆ นี่ไงขอบคุณแม่บอกฝากมาบริจาครัฐวิถีนะไปได้เลยเธอทุกคน เดี๋ยวเมื่อวานมีคุณหมอรามาเข้ามานะ เป็นแพทย์อยู่รามาเลิศชอบคุยฉันชอบมีเพื่อนเป็นหมอ ฉันว่าอะไรที่ไม่รู้มันก็ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่ออะไรคุณหมอเขาร่ำเรียนมาเขาจะรู้มากกว่าเราไง ชอบดูชอบฟังชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องหมอเกี่ยวกับเรื่อง โภชนาการระหว่างวัย แล้วก็ เมื่อวานนี้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะเป็นคลิปที่ทำร้ายสังคมมากเลย หลอกลวงสังคมเรื่องการแต่งตัวมากฉันว่าโอ้โห แต่งตัวดีจะมีคนดีๆเข้ามาหา ฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ พอพูดอย่างนี้มันทำให้คนอยากแต่งตัวพูดเพ้อเจ้อมาก มีพลังในการแต่งตัวคือความเชื่อมันจะเป็นยังไงก็ได้แต่ว่าเอามาถ่ายทอดแบบนั้นไม่ได้มันต้องแบบ มันจริงๆเราจะคบกับคนเนี่ยเราก็จะคบกับคนนิสัยดีไม่ใช่คบกับคนแต่งตัวดี คนที่แต่งตัวดีอ่ะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าใส่หน้ากากเพื่อจะหลอกล่อ หลอกล่อคนที่ใส่หน้ากากเหมือนกันเข้ามาหรือเปล่า จริงๆไม่ต้องแต่งตัวดีเราไปทำงานนะขอให้ขยันหมั่นเพียรแต่งตัวธรรมดาเรียบร้อยธรรมดาขยันดูซิว่าคนแต่งตัวดีเนี่ยเจ้านายเขาจะรักใครระหว่างทำงานดีกับแต่งตัวดี ใช่ไหมล่ะแล้วการแต่งตัวดีนะต้องใช้เงินหมดแหละ จะต้องใส่รองเท้าแบบนี้ชุดแบบนั้นไปสอนให้คนเป็นคนจน แล้วคนก็เข้าไปจริงค่ะจริงค่ะจริงค่ะมันไปโน้มน้าวคนเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวซึ่งในพศนี้คลิปพวกนี้มันไม่มีมันไม่ควรจะออกมา แล้วก็ออกมาก็มาหลอกล่อคนใน TikTok นี่แหละให้เข้าไป ดูนี่นั่นเข้าคอร์ส ประสาทจริงๆเลยคน ยิ่ง เธอสำหรับฉันนะแต่งตัวเรียบร้อยเหมาะสมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี จริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ไม่จำเป็น มันเป็นเรื่องหลักความจำเป็นก็คือแต่งตัวให้เรียบร้อยถูกกาลเทศะในการทำงานในการอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย ถ้าอย่างนั้นนะฉันมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แหละ มาสอนให้คนเปลืองตังค์ ผู้ใหญ่ต้องใส่แบบนี้สีนั้นสีนี้ ไม่มีผู้ใหญ่ใส่สีอะไรค่ะใส่เสื้อผ้าสบายๆเหมาะสมสะอาดพอแล้ว ให้มันเหมาะสม ห้ามใส่สีนี้ต้องตัดผมแบบนั้นแบบนี้ มาสอนให้มีแต่คนเสียตังค์ จริงๆแก่ตัวมาอยากจะรวบผมสบายๆเสื้อผ้าสะอาดไปไหนก็ บอกว่าคนเขาจะได้มองใครอยากจะมองมุมไหนก็เรื่องของเขาเลยเธอ สวัสดีน้องกรุงพารวย พูดจริงๆนะจะแต่งตัวอย่างนี้ไปอ่ะเชิญอยากจะมองมุมไหนมองเลยไม่ต้องแคร์ จะไปแคร์คนอื่นว่าเขาจะมองทำไมแค่พื้นฐานการใช้ชีวิตเนี่ยสอนให้แต่งตัวให้คนมอง ให้คนยอมรับไม่ต้องมายอมรับ คนไม่ต้องมายอมรับบางทีคนก็ไม่ต้องดีมากเธอ คนดีมากจะถูกเอาเปรียบนะเธอคนจะต้องเห็นมีความเห็นแก่ตัวบ้าง อันนี้ไม่ให้อันนี้ไม่ช่วยอันนี้ไม่ให้อันนี้ฉันจะทำอันนี้ฉันมันต้องมีมุมนี้บ้างไม่ใช่เป็นคนดีเพื่อจะให้ทุกคนยอมรับและตัวเองแบบว่าย่ำแย่อย่าไปทำถ้าทำดีอย่างนั้นอย่าไปทำมันต้องมีความเห็นแก่ตัวบางการขอความช่วยเหลือบางทีไม่ได้บ้างอะไรบ้าง ใช่ไหมล่ะ จริงๆเอาพอดีพอดี ถ้าเป็นคนดีบางทีมีดีมากก็คนเอาเปรียบเอาเหลือไม่ใช่หน้าที่ ใช่ไหมล่ะมันต้องประมาณอย่างเงี้ยเธอแล้วก็การแต่งเนื้อแต่งตัวเธอดูสิ ฉันไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัวอะไรเนี่ยฉันใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้ที่มานั่งกับทุกคนน่ะแล้วฉันเชื่อว่าคนที่ติดตาม TikTok ฉันคือคนดีหมดอ่ะ ไม่เห็นจะต้องจำเป็นจะต้องมาแต่งตัวแบบว่าให้มันโก้หรู มานั่ง จริงๆเขาถ่ายคลิปอะเขานั่งจิบกาแฟมีกระเป๋าอยู่ข้างหลังด้วย มีกระเป๋าบางอย่างอยู่ข้างหลังด้วย คือคนที่ทำแบบนี้นะคือคนที่กำลังลวงคนให้มาตกกับดักของตัวเองหวังผลอยู่แล้วอย่างเงี้ย ไม่ต้องหวังผลอะไรพูดจริงๆนะไม่ต้องหวังผลว่าคนจะต้องมารักเราคนจะต้องมาชื่นชมเราในเรื่องการนู่นการนี่ไม่ต้องเลยเธออย่างเดียวที่จะเป็นตัวอย่างให้คนได้สำหรับฉันก็คือขยันทำงานเก็บเงิน เธอดูสิใครถ้าเกิดว่าสมมุติว่าฉันไม่ใช่คนแบบเนี้ยมานั่งบอกนั่งสอนขยันทำงานเก็บเงินพวกเธอจะตามฉันไหม ถ้าเป็นไลฟ์สาระอะตามแป๊บเดียวเขาก็ไม่ไปเธอรู้ไหมหลายคนน่ะดูไลฟ์ฉันตั้งแต่ฉันไลฟ์เปิดยันไลฟ์ปิด วันไหนขาดฉันไม่ได้เลยเพราะว่าเขาบอกมันมีความสุขกว่าเพราะว่าอะไรที่มัน real ๆอ่ะมันไม่ได้ปลอมมันมีความสุขมากกว่าการที่จะไปปลอมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไม่ต้องไปอวดให้คนรู้ว่ารวยหรือไม่รวย ถูกไหมไม่ต้องไปเอากระเป๋ามาวางไม่ต้องเอาเสื้อผ้าแบรนด์เนมไม่ต้องใส่เสื้อผ้าแบบ โชว์แบรนด์จริงๆบางทีเพราะถ้าเกิดโชว์ขนาดนั้นมากเกินไปอ่ะ บางที มันเหมือนเราทำเพื่อให้คนอื่นมองหรือเปล่า แล้วมันได้อะไรจากการที่คนอื่นมองไม่ได้เงินเรา เนี่ยถือกระเป๋าเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยวันนี้ก็ได้ตังค์เนี่ย 30,000 40,000 กระเป๋าใบ TikTok ใบขาดเนี่ยถือไปอย่างเงี้ยก็ได้เงิน ไม่เห็นคนก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องถือกระเป๋าหลุยกระเป๋า Hermès นะถึงจะจ้างไม่ใช่ ลองคิดอย่างนี้ดูสิเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องอะไรเยอะเธอรู้ไหมเมื่อวันก่อนฉันเดินไปเจอฉันเดินไปห้างห้างหนึ่งแล้วไปเจอร้านกระเป๋าฉันไม่เป็นคนไม่เข้าใจเรื่องกระเป๋านะบอกเลยไม่อยากจะเข้าใจด้วยเดินพอเดินฉันเข้าใจว่าเป็นกระเป๋าแฟชั่น เป็นกระเป๋าทั่วๆไปเป็นกระเป๋าแฟชั่นพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นแบรนด์เนม เราก็อ้าวอู้ทำไมแบรนด์เนมเยอะแบรนด์เนมแท้เหรออะไรเงี้ยเราก็ถามแท้ทุกใบครับพี่อะไรเงี้ยเขาก็รู้จักเราใช่ป่ะ เราก็อ้าวเหรออ้าวขอโทษทีนะขอโทษก็เลยเข้าไปก็เลยขอเลื่อนหยิบดูนั่นหยิบดูนี่ พอดูเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็บอกว่าโอ้โหทำไมรองเท้าก็มีรองเท้าแตะก็มีเครื่องประดับก็มีกระเป๋าน้อยใหญ่ใบเล็กใบใหญ่ทุกยี่ห้อกองกันแบบเยอะเท่าภูเขาเลากาเลยอะของแท้ทั้งหมดใช่ไหมของแท้ ขอโทษทีนะทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยช่วงนี้เยอะแม่เพราะอะไรอ่ะเธอ ช่วงนี้เปิดเทอม กูฟังแล้วกูน้ำตาร่วงเลยในความโง่ของคนที่มีลูกอ่ะไม่เก็บเงินไว้จ่ายค่าเทอมแต่ไปซื้อกระเป๋าเวลาเปิดเทอมไม่มีเงินเอากระเป๋ามาขายอ่ะ ลองคิดดูว่าความโง่ความเวอร์ของคนเป็นแม่ จริงๆ